ถึงเวลาสระผมแล้วค่ะ ช่วงนี้คือผมฟางร่วงหนักมาก ฟางเลยไปซื้อแชมพูแก้ผมร่วงของฮาวิล่าจะไม่เหมือนกับแชมพูแก้ผมร่วงสูตรสมุนไพรทั่วไป เพราะใช้สมุนไพรสกัดสด แชมพูสระผมของแบรนด์ฮาวิล่าสามารถใช้ได้ทุกวันใช้ได้ตั้งแต่หนังศีรษะจรดปลายผม เนื้อแชมพูคือเข้มข้นมาก กลิ่นคือเป็นกลิ่นสมุนไพรเลย สารสกัดคือจึ้งมาก อย่างเช่น อัญชัน ผิวมะกรูด ชุมเห็ดใหญ่ ใบส้มป่อย บอระเพ็ด โสมดำ ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรง ลึกตั้งแต่ระดับรากผม ลดการหลุดร่วงกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมใหม่ทำให้คนที่ผมร่วงจนบางลงกลับมามีผมหนาขึ้นได้อีกด้วยสระผมเสร็จแล้วไปเป่าผมกันต่อ หลังจากฟังได้ลองใช้ ลดผมร่วงใน หนึ่งถึงสอง เดือน ผมหนาขึ้นใน สี่ถึงหก เดือน เส้นผมและหนังศีรษะแข็งแรงขึ้นมาก ลดอาการคันหนังศีรษะเรื้อรังขจัดรังแคได้ด้วย ถ้าใครสนใจไปซื้อตามนะแชมพูฮาวิล่า
ฮาวิล่าฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ